สวัสดีค่ะ เซลจุ๋มมี่ Honda MASUK ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะพาหนูน้อยนั่งรถยนต์ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะวันนี้จุ๋มมี่จะพามาดูวิธีการใช้งาน Car Seat การติดตั้ง Car Seat ในรถยนต์ Honda คันนี้ด้วยระบบ ISOFIX ค่ะ ซึ่งตอนนี้มีกฎหมายบังคับให้มีการจัดที่นั่งในรถสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 6 ขวบ หรือสูงไม่เกิน 135 เซนติเมตร เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง และป้องกันการบาดเจ็บรุนแรงจากอุบัติเหตุ การติดตั้ง Car Seat นะคะ จะต้องติดตั้งที่เบาะผู้โดยสารตอนหลังเท่านั้นค่ะ ห้ามติดตั้งที่เบาะผู้โดยสารตอนหน้านะคะ เพื่อป้องกันการได้รับบาดเจ็บจากการทำงานของถุงลมนิรภัยค่ะ วิธีการติดตั้ง Car Seat นะคะ ให้เราสังเกตที่เบาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ จะมีสัญลักษณ์ ISOFIX แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราถอดฝาครอบที่ปิดตะขอ ISOFIX ออกแบบนี้ค่ะ เมื่อถอดออกมาแล้วนะคะ เราจะเจอตะขอล็อก Car Seat แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้นำเบาะนะคะขึ้นมาวางไว้แบบนี้นะคะ กดนะคะ เลื่อนขานะคะ ขาเพื่อที่จะล็อก ISOFIX นะคะ ออกมาแบบนี้ค่ะ เลื่อนให้สุดทั้งสองข้างนะคะ เมื่อเลื่อนสุดแล้วนะคะ ให้หันเบาะค่ะ เข้าไปที่เบาะรถนะคะ จะมีสัญลักษณ์สีแดงนะคะ แปลว่าพร้อมแล้วนะคะ ให้เลื่อนเบาะนะคะ ไปที่ใกล้ๆแบบนี้นะคะ เมื่อตรงแล้วค่อยๆดันเบาะเข้าไปนะคะ จะมีสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้ขึ้นนะคะ แปลว่า ISOFIX ได้ล็อกแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราค่อยๆเลื่อนเบาะเข้าไปนะคะ โอเค ให้ชิดกับพนักพิงด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ การติดตั้ง Car Seat นะคะ จะสามารถหันได้ 2 แบบค่ะ แบบแรกนะคะ จะหันหน้าไปที่ด้านหน้ารถแบบนี้ค่ะ จะเหมาะสำหรับเด็กโตนะคะ เด็ก 1 ขวบถึง 6 ปีค่ะ 2 นะคะ จะเป็นการหันหน้าเข้าที่ด้านหลังนะคะ จะหมุนแบบนี้ค่ะ การหันหน้าเข้าด้านหลังแบบนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดถึง 1 ขวบค่ะ เพราะกระดูกคอของเด็กเล็กยังอ่อนมาก หากเกิดอุบัติเหตุหรือมีการเบรกกระทันหัน การหันเบาะไปที่ด้านหลังจะช่วยป้องกันกระดูกต้นคอและกระดูกสันหลังของลูกจากอุบัติเหตุได้ค่ะ เราจะทำการล็อกอีกชั้นหนึ่งนะคะ โดยการดึงตะขอล็อกนะคะ Top Theater ออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการล็อกกันเบาะลื่นไถลอีกชั้นหนึ่งนะคะ โดยการดึงตะขอล็อกออกมาแบบนี้นะคะ ดึงสายนะคะ โอบ Car Seat ไว้แบบนี้ค่ะ โอบเบาะไว้นะคะ แล้วก็เอาสายนะคะพาดไปที่ด้านหลังผู้โดยสารตอนหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเจอสัญลักษณ์ Top Theater นะคะ ที่อยู่ด้านหลังเบาะแบบนี้เลยค่ะ เรานะคะนำตะขอนะคะ มาล็อกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการปรับระดับนะคะของสายล็อก Top Theater นะคะ โดยการกดค่ะและดึงนะคะ ให้สายรัดกระชับแบบนี้ค่ะ หลังจากจัดวางตำแหน่งของลูกน้อยนะคะ ให้นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการรัดสายนะคะ เข็มขัดนิรภัยค่ะ ดึงสายเข็มขัดนิรภัยนะคะ ให้พอดีตัวลูกน้อยของเรานะคะ โดยที่ไม่รัดเกินไปนะคะ เพียงเท่านี้เราก็พร้อมออกเดินทางได้แล้วค่ะ ในกรณีที่มีเด็กโตโดยสารไปด้วยนะคะ จุ๋มแนะนำให้ใช้ปุ่มล็อกเด็กนะคะ เพื่อเป็นการล็อกจากภายในค่ะ กันเด็กเปิดจากภายในออกไปด้านนอกนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะพาน้องๆเดินทางนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Honda Masuk ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซลจุ๋มมี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินแล้วก็มีความสุขแม่ไปมีความสุขเห็นไหม หิวอ่ะ
หิว แม่หวาน แม่หวาน ยิ้มมาหน่อยค่ะมองมือหน่อยค่ะ มองมือหน่อย
Go, let's go together. Anything you want.